ครับสวัสดีครับวันนี้ผมและทีมช่างนะครับก็ได้เดินทาง มาทำงานวางท่อบ้านก่อนก่อสร้างให้กับ บริษัท สมสยาม PMB การก่อสร้างจำกัดนะครับก็เป็นลูกค้าที่ดูแลกันมายาวนานมากนะครับ ก็ผู้จัดการหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยน้องมอสนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่สนใจในเรื่องงานกำจัดปลวกแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างคุณภาพหมดนะครับด้านในเนี่ยเราใช้ลอดคานหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นการติดคลิป วันนี้ช่างของเรานะครับมาด้วยกัน4คนนะครับก็ กำลังดำเนินงานอยู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ทีมของช่างก่อสร้างนะครับซึ่งวันนี้ก็รอวางท่อเสร็จเดี๋ยวก็มีการก่ออิฐรับแผ่นพื้นนะครับระหว่างห้อง นะครับก็รอเป็นงานถัดไปที่หลังจากทำกำจัดปลวกเสร็จช่างอีกคนหนึ่งก็กำลัง ยืดท่อเอาท่อม้วนเนี่ยครับดึงให้เป็นเส้นตรงเนี่ย นะครับเขาก็จะคลายตัวนะครับคลายตัวจากที่เป็นขดๆเนี่ยนะครับ จะคลายตัว ในแนวตรงนะครับอีกคนหนึ่งก็ขุดลอดนะครับ อีกสองท่านก็กำลัง วางสายนะครับวางงานอยู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ตอนนี้ช่างของเรานะครับกำลังแต่งหัวท่อออกก็เป็นการตาบเกลียวแล้วก็วัดระยะห่างบางคน ตาบเกลียวหลังจากเสร็จเราก็จะ มีปัญหากับหัวตาบเนี่ยเราจะเห็นว่าหัวตาบเนี่ยมันใหญ่ ถ้าเกิดท่อที่เราตาบหลังเนี่ยจะทำให้ ท่อที่วางไว้เนี่ยนะครับ หัวตาบเกลียวมันไม่สามารถเข้าได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องแต่งไว้เลยส่วนท่อที่เหลือเราก็ม้วนไว้ประมาณนี้นะครับครับรายละเอียดนะครับเล็กๆของงานท่อเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเจ้าของบ้านเอง ติดต่อช่างวางท่อ ส่วนมากก็จะเป็นไปตามสเปคของ ผู้รับจ้างนะครับ จะเหมือนรายละเอียดที่สำคัญที่ ผู้ว่าจ้างควรทราบนะครับรายละเอียดเช่นหัวน็อตเนี่ยนะครับน็อตคอนกรีตกับหัวน็อต ที่เขาฝังพุกเนี่ย ความทนทานเนี่ยต่างกันถ้าเป็นคอนกรีตจะอยู่ในปูนเนี่ยได้นานกว่า นะครับและวันนี้งานเนี่ยก็เป็นงานที่ ถือว่าเป็นงานวางท่อที่ได้มาตรฐานที่สุดนะครับเพราะว่าปกติ เราจะมีการตัดหน้าคานนะครับเพื่อให้ท่อเนี่ย ได้อยู่ระดับเดียวกันกับท่อที่อยู่ในคานเป็นการจัดระเบียบท่อซึ่งท่อแบบนี้นะครับ ถามว่าถ้าลูกค้าถามว่าแล้วเกิด รัดแคมป์เนี่ยมันหลุดในระยะเวลา 5-10 ปีหรือ 20 ปีก็สุดแล้วแต่เนี่ย แล้วคุณภาพของท่อจะอยู่อย่างไรนะครับจริงๆท่อเนี่ยที่อยู่ใต้คานเนี่ยเราไม่สามารถทราบได้เลยว่าท่อเนี่ย นะครับจะทนทานแข็งแรงได้นานแค่ไหนแต่คือเป็นการจัดระเบียบให้ท่อเนี่ยเข้ากับแนวคานแค่นั้นนะครับถ้าเกิดเข็มขัดรัดหลุด ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรเพราะหัวสปริงเกอร์หรือหัวน้ำยาเนี่ยยังอยู่ครบแล้วก็ระยะห่างของหัวน้ำยาไม่เกิน 80-1 เมตรนะครับก็ใช้งานได้ปกติก็ถือว่า ไม่เสียหายอะไรนะครับถ้าดูแนวคานแบบนี้เราจะเห็นว่ามีการขุดลอดหน้าคานนะครับ หลายคนสงสัยว่าเมื่อขุดลอดหน้าคานแล้วนะครับสายแบบนี้ที่ลอดลงไปหน้าคานเนี่ย ถ้าลอดคานเนี่ยกับผ่าคานเนี่ยลอดคานจะดีกว่าเพราะ จะมีความทนทานแข็งแรงโครงสร้างของคานบ้านเนี่ย แรงเฉียงที่อยู่กับโคนเสาถ้าเราผ่าเนี่ยอาจจะเกิด อาการของคานทรุดนะครับหรือบ้านทรุดได้แต่การลอดหน้าคานเนี่ย มันไม่ก่อให้เกิดความเสียหายอะไร นะครับแต่การ ถามว่าถ้าเกิดผ่าตั้งบนเหล็กแล้วก็ใช้ปูนทับเนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับ มาดูบ้านหลังนี้ มีการวางท่อ นะครับเราจะเห็นว่าท่อเนี่ยแต่ละหัวเนี่ยมันจะม้วนนะครับ เนี่ยม้วนแบบนี้นะครับจะม้วนก่อนที่จะออกปลายหลายคนสงสัยว่าอุ้ยทำไมแล้วไม่ตัดท่อให้ขนาดพอดี ความยาวพอดีกับปลายท่อที่ออกนะครับเหตุผลเพราะว่าเวลาเราอัดน้ำยาเนี่ย น้ำยาถ้าเหลือหรือตกค้างในท่อจะไม่มีการไหลย้อนนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการอัดน้ำยาบริเวณแนวคานและ ทำการฆ่าเชื้อดินถม รอบพื้นที่ก่อสร้างนะครับเป็นการฆ่าเชื้อในดินและ เป็นการเคลือบหรือฆ่าเชื้อไม้ที่เป็นเศษวัสดุต่างๆที่เป็นเหยื่อปลวกอย่างดีเนี่ยนะครับอยู่บริเวณก่อสร้างทั้งหมด นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ